สื่อการสอนออนไลน์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องการเขียนเรื่องตามจินตนาการ สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็มาพบกันอีกแล้วกับครูวิในชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องการเขียนเรื่องตามจินตนาการ คุณครูก็มีนิทานมาให้เด็กๆได้รับชมกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยค่ะ
นานมาแล้วในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีนางฟ้าองค์หนึ่งอาศัยอยู่ เธอเป็นผู้ที่มีน้ำใจดีงามมาก แต่เธอไม่ค่อยระมัดระวังในการทำสิ่งใดๆ วันหนึ่ง นางฟ้าได้ทำน้ำยาเคมีไว้โดยที่ไม่ได้เปิดฝาหม้อ จากนั้นเธอก็ไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วตรวจว่าเพื่อนของเธอที่อยู่ที่ชายทะเลส่งข้อความตอบกลับมาหรือเปล่า พบว่าเพื่อนของเธอได้ชวนเธอไปเที่ยวทะเล นางฟ้าดีใจมาก จึงรีบจัดกระเป๋าและเดินทางไปทะเล เมื่อไปถึง เธอก็ลงเดินบนหาดทรายขาวสวย แล้วเธอก็เก็บหอยที่มีลวดลายสวยงามมากมาได้ตัวหนึ่ง เธอรักเจ้าหอยตัวนี้มาก เมื่อเธอกลับจากทะเลมาบ้านเธอ ก็พบว่าบ้านของเธอได้หายไปแล้ว เธอจึงนึกขึ้นมาได้ว่า เธอลืมเปิดฝาหม้อของน้ำยาเคมีทำให้น้ำล้นออกมา มดที่เดินผ่านไปมาแถวนั้นมาบอกนางฟ้าว่า พวกมันได้พยายามที่จะเปิดฝาหม้อแล้ว แต่เปิดไม่สำเร็จ นางฟ้าขอบใจพวกมดที่ช่วยเธอ แม้ว่าพวกมันจะทำไม่สำเร็จก็ตาม จากนั้นเธอก็ได้เนรมิตบ้านหลังใหม่ขึ้นมา และชวนพวกมดมางานเลี้ยงขอบคุณ และพวกมดกับนางฟ้าก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดมา
และข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ 1. ความประมาทจะนำมาซึ่งความเดือดร้อน 2. เราควรมีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลกัน 3. เราควรตอบแทนผู้ที่ทำดีต่อเรา
เป็นยังไงกันบ้างคะกับนิทานที่คุณครูได้นำมาให้รับชมกัน ซึ่งนิทานที่คุณครูนำมาให้รับชมกัน เป็นนิทานที่เกิดจากการแต่งเรื่องนะคะตามจินตนาการ ซึ่งผู้เขียนได้นำความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็จินตนาการในการที่นำมาแต่งเรื่องได้หนึ่งเรื่องนะคะ ต่อไปเรามาดูความหมายของคำว่าจินตนาการกันนะคะ ว่าหมายถึงอะไร จินตนาการหมายถึงการสร้างสรรค์ การสร้างภาพ สร้างเรื่องราวขึ้นภายในจิตใจอย่างอิสระ ไม่มีขอบเขตหรือข้อกำหนด ซึ่งเป็นความคิดสร้างสรรค์ของเราเองนะคะ โดยที่ไม่ได้กำหนดว่าต้องเป็นเรื่องจริงนะคะ หรือว่าไม่ใช่เรื่องจริงนั่นเองนะคะ ต่อไปการเขียนเรื่องตามจินตนาการ เป็นการเขียนเรื่องตามความคิด ความใฝ่ฝัน ความรู้สึกของผู้เขียน ผู้เขียนสามารถเติมแต่งเรื่องราวได้อย่างอิสระ หรือเหนือความเป็นจริงได้ ผู้เขียนจึงต้องเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์และช่างสังเกตนั่นเองค่ะ ซึ่งการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะคะ เป็นการที่เรา เขียนเรื่องตามความคิดของเราเองนะคะ โดยที่เราไม่ได้ไปสนใจว่า เรื่องนั้นเนี่ย มันจะมีจริงอยู่ไหมนะคะ เป็นความคิดสร้างสรรค์ของเราเอง เช่น ถ้าเราจะแต่งเรื่องว่าให้มดตัวเท่าช้าง เราก็สามารถเขียนได้ หรือว่าเราจะแต่งเรื่องว่าให้ช้างตัวเท่ามด เราก็สามารถแต่งได้ตามความคิดของเราเลยค่ะ จากที่เราได้รู้จัก ความหมายของคำว่าจินตนาการ และความหมายของคำว่าการเขียนเรื่องตามจินตนาการแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาดูขั้นตอนในการเขียนเรื่องตามจินตนาการกันค่ะ ข้อแรกนะคะ เราต้องคิดแนวเรื่องที่จะเขียน ก่อนที่เราจะเขียนเรื่องตามจินตนาการ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราจะเขียนเรื่องเกี่ยวกับอะไร อาจจะเขียนเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติ หรือเราจะเขียนเรื่องเกี่ยวกับยอดมนุษย์ นะคะ หรือว่าเราจะเขียนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องผีนะคะ เราก็สามารถ คิดแนวเรื่องก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะลงมือเขียน ข้อที่ 2 ศึกษาความรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่จะเขียน อย่างเรื่องที่เราจะเขียนบางเรื่องนะคะ เราอาจจะมีความรู้ไม่มากพอในเรื่องนั้นนะคะ เราก็สามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ อย่างเช่น เด็กๆอาจจะ อยากจะเขียนในเรื่องว่าโตขึ้นอยากจะเป็นคุณหมอนะคะ ทีนี้เด็กๆก็อาจจะไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ว่าคุณหมอเนี่ยแต่ละวันนะคะ เขามีหน้าที่อะไรบ้าง ทำอะไรบ้าง โดยที่ไปศึกษาความรู้เพิ่มเติม ในสิ่งที่เด็กๆจะเขียนนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปข้อที่ 3 วางโครงเรื่องตามจินตนาการว่ามีใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร อย่างไรนะคะ เด็กๆก็ต้องมีการวางโครงเรื่องก่อนนะคะ ว่าในเรื่องนั้นมีใครอยู่ เช่น อาจจะมีพระเอก นางเอก โจร ผู้ร้ายนะคะ ทีนี้ ตัวละครเหล่านั้นนะคะทำอะไรอยู่ ทำอะไรนะคะ ในเรื่องนั้นเมื่อทำอะไรเสร็จแล้วก็ต้องต่อว่า ทำที่ไหน นะคะ เมื่อไร อย่างไร ซึ่งเป็นการวางโครงเรื่องตามจินตนาการค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าในเรื่องนั้นนะคะมีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ เราก็ต้องมาลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังให้สัมพันธ์กันนะคะ โดยที่เราอาจจะลำดับเหตุการณ์ว่าเหตุการณ์นี้เกิดก่อน เหตุการณ์นี้เกิดตรงกลาง เหตุการณ์นี้เกิดทีหลังนะคะ ทีนี้เมื่อเราลำดับเหตุการณ์เสร็จแล้วข้อที่ 5 นะคะ เราก็นำเหตุการณ์ที่เราลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังนั้น มาเรียบเรียงเรื่องราวนะคะ ให้ต่อเนื่องกัน โดยที่เราสามารถอ่านนะคะ แล้วเข้าใจว่าเป็นเรื่องราวที่อ่านแล้วต่อเนื่องกันนะคะ อ่านแล้วรู้เรื่องนะคะ ซึ่งเมื่อได้ข้อที่ 5 แล้วนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 เมื่อเราได้เหตุการณ์ต่างๆ เรียบร้อยแล้วต่อเนื่องกันแล้วอ่านรู้เรื่องแล้วนะคะ เราก็ต้องมาตั้งชื่อเรื่องให้น่าสนใจสอดคล้องกับเนื้อหา โดยที่การตั้งชื่อเรื่องนะคะ เด็กๆอาจจะตั้งก่อน หรือว่าตั้งทีหลังก็ได้นะคะ แต่ว่าการตั้งชื่อเรื่องเด็กๆก็ต้องตั้งให้น่าสนใจนะคะ สอดคล้องกับเนื้อหาที่เด็กๆเขียน แล้วก็การตั้งชื่อเรื่องนะคะ ควรจะตั้งให้สั้นกระทัดรัดได้ใจความนะคะ และการตั้งชื่อเรื่องก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะดึงดูดความสนใจในการอ่านในเรื่องนั้นได้นะคะ ข้อที่ 7 เขียนด้วยลายมือตัวบรรจงเรียบร้อยนะคะการเขียนนะคะ เราก็ควรเขียนด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ บรรจงเรียบร้อยน่าอ่านนะคะ ข้อที่ 8 รักษาความสะอาดในการเขียนเช่นกันค่ะในการเขียนนะคะ เราควรรักษาความสะอาด ถ้าเราเขียนผิด เราก็ควรลบให้สะอาดนั่นเองนะคะแล้วก็กระดาษนะคะ กระดาษก็ควรจะดูแลให้เรียบนะคะ ไม่ควรให้กระดาษยับนะคะต่อไปนะคะ ข้อที่ 9 เลือกใช้ภาษาที่สุภาพ ถูกกาลเทศะ ซึ่งข้อนี้ก็สำคัญมากเลยนะคะ เราควรเลือกใช้ภาษาที่สุภาพนะคะ ไม่ควรใช้คำหยาบในการเขียนนะคะ ข้อที่ 10 เขียนสะกดคำให้ถูกต้อง วางสระวรรณยุกต์ให้ถูกต้องถูกที่นะคะยกตัวอย่างเช่น ไม้โทไม้โทเนี่ยเราจะวางบนพยัญชนะ หรือวางข้างล่างพยัญชนะคะไม้โทนะคะ เราก็ควรจะต้องวางบนพยัญชนะถูกไหมคะต่อไปเช่นสระอุสระอุ เราควรจะวางไว้ข้างบนหรือข้างล่างพยัญชนะคะสระอุนะคะ เราก็ควรจะวางไว้ข้างล่างพยัญชนะนะคะ ซึ่งการวางสระหรือวรรณยุกต์นะคะ เราก็ควรจะวางให้ถูกต้องค่ะ ข้อ 11 เว้นวรรคตอนให้ถูกต้อง การเว้นวรรคตอนนะคะ ก็จะทำให้เราอ่านเรื่องได้เข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น และถ้าเราเว้นวรรคตอนผิดนะคะ ความหมายก็อาจจะผิดตามนะคะ ดังนั้นเราต้องเว้นวรรคตอนให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 12 ไม่เขียนวกไปวนมา เพราะจะสร้างความสับสนนะคะข้อก่อนหน้านี้ เวลาเราเขียนเราก็ต้องมาเรียงลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังนะคะ ซึ่งเมื่อเราเรียงลำดับแล้วนะคะ เราก็ต้องมาเขียนไม่ให้วกไปวนมานะคะ ต่อไปข้อที่ 13 เมื่อเขียนเสร็จควรตรวจดูความเรียบร้อยนะคะ เมื่อเราเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ควรตรวจดูคำผิดนะคะดูว่าเรามีเขียนผิดไหมคำไหนที่ยังเขียนไม่ถูกนะคะ ตรวจดูความสะอาดนะคะ ก่อนที่งานเราจะเสร็จนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการเขียนเรื่องตามจินตนาการ ซึ่งวันนี้ก็มีคำศัพท์นะคะมาเป็นตัวอย่างในการเขียน ก็ได้แก่คำว่าตักบาตร พระ อนุโมทนา บุญกุศล วัฒนธรรม สุขใจ ความดี คนไทย กรวดน้ำ พระพุทธศาสนา สำรวม ซึ่งเราจะนำคำเหล่านี้ไปแต่งเรื่องตามจินตนาการกันนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันแต่งเรื่อง เรื่องหนูนิดกับวิถีชีวิตแบบไทย เดี๋ยวเรามาอ่านเรื่องหนูนิดกับวิถีชีวิตแบบไทยไปพร้อมกันนะคะ การทำบุญตักบาตรเป็นสิ่งที่คนไทยนิยมทำกัน คุณแม่ปลุกหนูนิดตื่นแต่เช้าเพื่อหาสิ่งของที่จะนำมาใส่บาตร ได้แก่ ข้าวสวย กับข้าว น้ำดื่ม และดอกไม้ นำมาวางที่โต๊ะหน้าบ้าน เมื่อพระท่านมาถึง หนูนิดจะยกขันข้าวขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมกล่าวอนุโมทนา แล้วลุกขึ้นใส่บาตรด้วยอาการสำรวม หลังจากใส่บาตรเสร็จ คุณแม่และหนูนิดจะอุทิศบุญกุศลด้วยการกรวดน้ำทุกวัน การใส่บาตรนี้เป็นความดีที่เราทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆ ทำแล้วเกิดความสบายใจ สุขใจ และเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีในพระพุทธศาสนาของคนไทยสืบไป เด็กๆสังเกตนะคะ เรื่องหนูนิดกับวิถีชีวิตแบบไทย เป็นการแต่งเรื่องตามจินตนาการตามคำศัพท์ที่กำหนดมาให้นะคะ ได้แก่คำว่า ตักบาตร คนไทย พระ อนุโมทนา สำรวม บุญกุศล กรวดน้ำ ความดี สุขใจ วัฒนธรรม พระพุทธศาสนา ต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ เพื่อทบทวนท้ายบทเรียนนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดตัวนี้คุณครูจะส่งให้ในชั่วโมงหน้าในคาบวิชาภาษาไทย ส่วนวันนี้นะคะ เมื่อเด็กๆได้ฟังเรื่องการเขียนเรื่องตามจินตนาการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆนะคะ สรุปใจความสำคัญลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ